ค่าปรับจากการที่ผิดสัญญาหักเป็นรายจ่ายได้หรือไม่ ส่วนใหญ่จะหักไม่ได้ โดยเฉพาะค่าปรับทางภาษี ค่าปรับจากการที่เรายื่นแบบล่าช้า ยื่นผิด หรือถูกปรับจากการตรวจสอบภาษี เพราะสรรพากรถือว่าเกิดจากความผิดของกิจการเอง จึงไม่อนุญาตให้หักภาษี ส่วนค่าปรับจากสัญญาทางธุรกิจ เช่น ส่งของล่าช้า ผิดสเปค อาจหักได้ หากมีหลักฐานชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจโดยตรง ดังนั้นก่อนบันทึกบัญชีเรื่องค่าปรับใด ๆ ควรตรวจสอบให้ชัดเจนค่ะว่ารายจ่ายที่จ่ายไปสามารถหักได้ตามกฎหมายหรือไม่ เพราะไม่เช่นนั้นค่ะ อาจจะต้องเสียภาษีเพิ่มย้อนหลังพร้อมดอกเบี้ย ถ้าไม่แน่ใจว่ารายการไหนหักได้หรือไม่ได้ แนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดค่ะ คิดถึงบัญชีภาษีคิดถึงพลอย